ครับงานบ้านบายพาสเพชรบุรี ครับติดปูผนังนอกครับส้วมเสร็จแล้ว ปูผนังนอก เดี๋ยวแถบนี้ครับแล้วก็ปูพื้นด้านหน้า ครับ กั้นฝาเสร็จก็จะปูผนังในแล้วก็ตีฝ้า ครับอันนี้ครับงานที่ทำไว้ ตอนนี้มาลงเสื้อเริ่ม ในครับ ปูส้วมภายใน ครับตอนนี้ส้วมก็ เสร็จแล้วครับฝีมือช่างแต้ม กับช่างหนึ่ง ช่างชาญ ครับ ประตูส้วม สวยงามครับ แล้วก็ดู ด้านนี้ครับ ส้วมอีกหนึ่งห้อง จะเป็นกั้น ผนัง กั้นที่อาบน้ำ ตรงนี้เป็นที่ตั้งชักโครก ครับ เจ้าของบ้านก็เลือกลาย น่าดูครับออกแบบ สวยงามครับดูพื้นหลังบ้านครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ